ปี คือ 2561 ถึง 2580 เพราะฉะนั้นเราต้องไปดูนะฮะว่างานวิจัยของเราเนี่ยจะตอบโจทย์ยุทธศาสตร์ชาติอะไร ซึ่งมีอยู่ 6 ยุทธศาสตร์ ที่สำคัญที่สุดก็คือ สิ่งแวดล้อมก็เป็นยุทธศาสตร์ที่ 5 นะครับ คือคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ในแผน ระดับที่ 2 ก็คือแผนพัฒนา เศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ตอนนี้มันอยู่ในแผนที่ฉบับที่ 13 คือ 2561 ถึง 2570 อยู่ในระยะที่ 2 ของแผนยุทธศาสตร์ชาตินะครับ แผนยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยเริ่มมาจากแผน 12 นะครับ ในช่วงนี้สภาพัฒน์เองก็กำลังดำเนินการในการจัดทำแผน 14 นะฮะ ผมก็วันหนึ่งก็ต้องมาคุยกับพวกเราเนี่ยว่าทิศทางการวิจัยเนี่ยในแผน 14 เนี่ย เราจะมุ่งเน้นอะไร ทีนี้ในแผนระดับที่ 3 เนี่ยไม่ได้เรียกแผนระดับเขาเรียกว่ากรอบ การปฏิบัติงานของกระทรวงหน่วยงานต่างๆภาครัฐ เช่นเมื่อกี้ท่านวิภารัตน์ท่านก็พูดว่าสภาวิจัยเองก็มีกรอบ ในการพัฒนา งานวิจัย เราต้องไปอ่าน นะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะกรอบงานวิจัยของกระทรวงของกรมต่างๆนั้นเนี่ย ก็เป็นงบประมาณที่เกิน 1,000 ล้านเนี่ยจะต้องให้สภาพัฒน์เป็นคนพิจารณา เพื่อให้สอดคล้องกับ แผนของพัฒนาของประเทศ ส่งครม.แล้วก็ส่งไปที่สำนักงานงบประมาณถึงจะได้งบมานะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนที่หนึ่ง ในส่วนที่สองนี่ผมว่าการที่จะทำงานวิจัยเพื่อใช้ประโยชน์นั้นเนี่ย มันต้องรู้สึกต้องคิดว่าการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ของเราตอนนี้ของประเทศไทยของโลกเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพ ซึ่งเป็นจุดแข็งของประเทศนะครับ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยมีอิทธิพลมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราเห็นว่าในแผน 13 เนี่ยถ้าเราไปดูให้ดีเนี่ย เรามีอยู่ทั้งหมด 13 บทหมายเนี่ย ตอนนี้สภาพัฒน์เองก็ได้ทำไปขับเคลื่อนในแผนฉบับที่ 13 เพราะฉะนั้นอีก 2 ปีนะถ้าพวกเราได้ไปอ่านแผนฉบับ 13 แล้วเนี่ยมันมีเรื่องอะไรบ้างที่เราคิดว่าน่าจะเป็นโจทย์ ที่จะตอบหรือขับเคลื่อนในหมุดหมายของแผน 13 อีก 2 ปีข้างหน้า ถ้าเราไปอ่านอย่างแผนฉบับ หมุดหมายที่ 1 เนี่ยการเกษตรและเพิ่มมูลค่า อันนี้สำคัญ นะครับที่เราคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่าเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยที่มี ผลกระทบกับการเกษตรเราเนี่ยสูงมาก และเดี๋ยวนี้ก็ขนาดที่บอกว่า พันธุ์พืชจะปลูกที่ไหนเนี่ยผลไม้มันออกไม่เหมือนกันก็มีผลนะเมื่อคนไปชาวสวนที่จันทร์ก็ มีความรู้สึกอะไรมันเปลี่ยนไปหลายอย่างมันมีโจทย์อีกเยอะที่เราจะต้องทำนะครับผมเห็นนักวิจัยที่เรามาอบรมเนี่ย ทั้งมีทั้ง สถาบันที่เป็นมหาวิทยาลัย ทั้งเป็นราชภัฏและราชมงคล เพราะนั้นเราเห็นว่าความเชื่อมโยงการวิจัยระดับมหาลัยกับราชภัฏราชมงคลนั้นเนี่ยมันต้องเชื่อมโยงกัน มหาลัยเนี่ยส่วนใหญ่จะทำในภาคใหญ่ ราชภัฏราชมงคลก็ทำในเรื่องของท้องถิ่น นะครับอันนี้สำคัญมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงต่างๆของโลกต่อไปนี่สำคัญมาก ถ้างานวิจัยตรงนั้นเนี่ยการกิจการทางการค้าเราก็ต้องทำงานวิจัย นะครับเดี๋ยวนี้ซีแบมออกมาก็จะเก็บภาษีคาร์บอนข้ามแดนยุโรป เราก็ต้องทำนะเราก็ต้องศึกษาเรื่องของคาร์บอนเครดิตเรื่อง blue carbon เราก็ต้องทำผลผลิตต่างๆที่เราจะส่งไปทางยุโรปก็ต้องคำนึงว่าผลผลิตตัวนี้เนี่ยผลิตคาร์บอนเท่าไหร่ ถ้าน้อยกว่าที่เขาตั้งมาตรฐานเขาก็จะเก็บ ให้เท่ากับที่เขามาตรฐานถึงจะข้ามไปได้เพราะงานวิจัยพวกนี้เราต้องรับ แม้แต่เดี๋ยวนี้ EU ก็ออกมาดีๆเนี่ย ก็คือ deforestation declaration ก็คือต่อไปถ้าเขารู้ว่า ผลิตภัณฑ์อะไรที่ไปทำลายป่าเขาจะไม่ซื้อ เช่นเดียวกับเดี๋ยวนี้ ที่ยุโรปไม่ซื้อผลิตภัณฑ์ปาล์มน้ำมันจากอินโดนีเซียกับมาเลเซีย เขาก็ไปทดสอบแล้วเนี่ย ไปทำลายป่า เรื่องของยางพาราทั่วประเทศที่เราทำอยู่เนี่ยบุกรุกป่าอยู่ประมาณ10 ล้าน เพราะฉะนั้นเราต้องไปวิจัยนะเพื่อรองรับรับมือ ถ้าเขาเกิดไม่ซื้อยางเราขึ้นมาเนี่ยมีอะไรที่เราจะไป คุยกับเขาว่าเราได้ทำสวนยางมันก็สามารถจะเก็บกักคาร์บอนได้เยอะ เราก็ต้องทำอะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าสำคัญตอบโจทย์ให้ได้ว่าหนึ่งเนี่ย จะต้องวิเคราะห์นะ ว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศก็ดีการเปลี่ยนแปลงของโลกในหลายๆเรื่องก็ตาม กีดกันทางการค้าก็ดีการลดลงของทรัพยากรธรรมชาติ ในวันนี้เนี่ย ประเทศไทยเนี่ยมีทรัพยากรธรรมชาติที่สูงมาก คือเราอยู่ในภูมิศาสตร์ที่เหมาะ จากทะเลสู่ยอดเขาไม่มีประเทศที่ไหน ที่เหมือนกับพวกเรา มีปะการังมีหญ้าทะเลมีสาหร่ายมีป่าไม้ตั้งแต่ชายฝั่งยันยอดเขา มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงมาก ถึงแม้มีแค่320ล้านไร่ เมื่อเทียบกับ พื้นที่โลกทั้งหมด 80,000 ล้านไร่เนี่ย 0.3% แต่ความหลากหลายชีวภาพเรามีสูงมาก ลำดับที่ 16 ของโลกลำดับที่ 3 ของ อาเซียน เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราต้องวิจัย ผมเองต้องขออภัย <coughs> ที่ไม่สามารถอยู่กับพวกเราได้เพราะว่าเดี๋ยว ต้องไปเป็นประธานจัดประชุม เรื่องของความหลากหลายชีวภาพ ให้ ถวายสมเด็จพระเทพในครบ 70 พรรษาในเดือนพฤศจิกายน นะครับวันที่ 4 5 6 ก็อยากจะเชิญพวกเรานะที่ทำเรื่องความหลากหลายชีวภาพเนี่ยได้ไปเสนอ ผลงานวิจัยในการประชุมนานาชาตินะครับก็คิดว่าจะ first announcement ก็คงจะเร็วๆนี้ คือโครงการนี้ก็ได้ ความกรุณาจากท่านผอ.สำนัก วิจัยเนี่ยช่วยในงบประมาณนะครับกับมหาวิทยาลัยเศรษฐศาสตร์นะก็ทำให้ท่าน 70 พรรษานะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าในเรื่องงานวิจัยนี่เป็นเรื่องสำคัญนะ อย่างที่ท่านปลัดวิจารณ์พูดอะ คืองานวิจัยเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยที่สำคัญที่สุดก็คือวิจัยเชิงพื้นที่ นะครับ เราจะตอบวิจัยได้นั้นเนี่ยต้องเชิงพื้นที่ตัวอย่างที่ท่านวิภารัตน์พูดว่าการวิจัยพื้นที่ต้องทำอย่างบูรณาการ มันแยกส่วนไม่ได้ครับ ถ้าแยกส่วนแล้วก็ตอบไม่ได้ เพราะมันทั้งสังคมทั้งวิทยาศาสตร์ทั้งอะไรเยอะแยะไปหมดที่เกี่ยวข้องในพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าใน มหาลัยก็ดีราชภัฏราชมงคลที่อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้ก็ตามถ้าร่วมมือกันทำเนี่ย ความเชี่ยวชาญแต่ละคนเนี่ยมันต่างกันถ้าเรามาร่วมกันได้เนี่ย โอกาสที่จะสำเร็จแล้วก็พัฒนาประเทศเอาไปใช้ประโยชน์ได้ ก็ค่อนข้างจะถูกต้องนะครับ <coughs> เรื่องของ agenda เรื่องของ issue ต่างๆที่เป็นปัญหาวันนี้ เยอะแยะไปหมดนะครับ เพราะนั้นเนี่ยที่สำคัญก็คือว่าเราจะต้องตั้งโจทย์วิจัยเนี่ยที่จะต้องตอบปัญหาได้ นะครับผมต้องดูเวลาเดี๋ยวผมไม่เป็นประธาน <laughs> จะต้องตอบปัญหาได้ครับ ซึ่ง ถ้าเราคิดเนี่ยนะ สามเรื่องสำคัญสำคัญที่เราคุยกันในเรื่องของการวิจัยเนี่ย ก็คือต้องตั้งโจทย์ ให้ถูก โจทย์ที่ถูกก็คือโจทย์ที่ตอบสนองต่อความต้องการ ไม่ว่าจะตอบสนองต่อความต้องการของประเทศ ยุทธศาสตร์ชาติแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติหรือกรอบ ยุทธศาสตร์การวิจัยของหน่วยงานกระทรวงกรมกองต่างๆของมหาลัยต่างๆต้องตอบโจทย์ให้ได้ต้องไปวิเคราะห์นะครับ นะต้องไปวิเคราะห์อันที่สองที่เราสำคัญต้องไปวิเคราะห์ว่าโจทย์ในพื้นที่เนี่ยมันมีอะไร ผมว่ามันไม่ยากหรอกฮะทำงานวิจัยเนี่ย คุณมีชัยก็พูดนะว่าถ้าสมมุติเราจะทำงานวิจัยเรื่องสังคมชุมชนเนี่ยเราต้องไปคลุกคลีเขา ต้องไปดูวิถีการดำรงชีวิตของเขาเป็นยังไงไปดูเขามีปัญหาอะไร ไม่ใช่เรามาตั้งขึ้นเอง ตั้งขึ้นเองก็ตอบโจทย์ใช้ประโยชน์ไม่ได้ นะครับอันนี้คือสำคัญมากการตั้งโจทย์วิจัยเนี่ยนะครับ ถ้าเราตั้งโจทย์วิจัยได้ดีแล้วเนี่ย นะครับตอบสนองความต้องการแล้วเนี่ย มันต้องมีการ ระเบียบวิธีวิจัยที่ถูกต้อง ไม่ใช่ทำเรื่องสังคมไปทำสัมภาษณ์คนไม่กี่คนแล้วมาสรุปมันก็ไม่ได้ มันต้อง research re ก็คือทำ search ก็ค้นอยู่นั่นแหละ จึงได้สุดถูกต้องและแม่นยำเหมือนที่พระเจ้าอยู่หัวทำเรื่องกังหันชัยพัฒนาท่านทำแล้วทำอีกทำอีกทำแล้ว จนในที่สุดเนี่ยก็เป็นนวัตกรรม เป็นนวัตกรรมก็คือแม้แต่ประเทศเยอรมันก็เอาไปใช้ประเทศในยุโรปหลายประเทศ แต่ของเราเนี่ยมันยังไม่ถึงขั้นนวัตกรรม มันแค่ แต่อย่างที่เราคุยกันให้ไปประเมินผลหลายๆอันมันแค่อยู่ระดับ4หรือ5ยังไม่ลงในพื้นที่บางแห่งถึงลงแล้วก็ยังไม่ได้วิจัยถึงขั้นสุดท้ายนะ บางทีก็อาจจะแค่ห้องปฏิบัติ เพราะนั้นต้องทำต่อยอดให้ถึงนวัตกรรมก็คือเอาไปใช้ประโยชน์ สูงสุดให้ได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเมื่อเราตั้งโจทย์เรามีวิธีการที่สำคัญ อันหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนพวกเรานะก็คือการวิจัยทางด้านสังคม มนุษยศาสตร์ อันนี้สำคัญมากนะ ผมเองเป็นกรรมการสภาและก็เป็น กรรมการ ดูในเรื่องตำแหน่งวิชาการอันนี้อาจจะเลยไปนิดหนึ่งนอกจากจะเห็นว่าพวกเรามาจากมหาวิทยาลัยเนี่ย จะต้องไปทำ ในเรื่องของเสนอจริยธรรมการศึกษานะครับ ดังนั้นมีหลายคนนะที่ส่งไป ขอพศรสดีก็ดีพอเขาปรากฏว่าไม่ได้ไปขอเนี่ยไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้ต้องระวัง นะครับเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะถูก จริยธรรมหรือเปล่าเราจะคิดเองไม่ได้นะต้องให้กรรมการจริยธรรมของมหาลัยเขาดูให้ด้วยนะครับดังนั้นเราจะเสียเวลาเปล่าๆนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องในกรรมวิธีในการวิจัยต้องทำให้ดีนะ ต้องดูว่าหนึ่งข้อมูลต่างๆตัวอย่างต่างๆเราได้มาครบไหม นะครับหนึ่งเมื่อเราตั้งโจทย์ที่ดีแล้ว เรามี ระเบียบวิธีการวิจัยที่ถูกต้องแม่นยำได้ผลดีแล้วอันสุดท้ายก็คือต้องใช้ให้เป็นนะครับ ก็สรุปก็คือ ค้นไม่พบก็คือโจทย์วิจัย นะอันที่สองก็พิสูจน์ให้ได้ก็คือระเบียบวิธีวิจัยอันที่สามคือใช้ให้เป็น ค้นไม่พบพิสูจน์ให้ได้ใช้ให้เป็นนี่คืองานของพระเจ้าอยู่หัวของรัชกาลที่9ที่พูดถึงนักวิจัยของเรานะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเนี่ยก็อยากจะเรียนนักวิจัยทั้งหมดเนี่ยผมอยากเห็นนักวิจัยของเรานะ ได้ทำงาน อย่างน้อยก็พวกผมจะได้ส่งไม้ต่อให้พวกเรานะครับให้ทำงานต่อไป ถ้าเราอ่านใน ในผมคิดว่าหลายๆท่านอ่านนะ ประเทศจีนเนี่ย เขาฝึกนักวิจัยเขาตั้งแต่อายุ 11 ขวบ นะครับเอามาทำวิจัยเลยนะ ของเรานี่ถือว่ายังช้านะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเจตนารมณ์ของสำนักงานการวิจัยแห่งชาติเนี่ยที่ได้เริ่มโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ย ในการที่จะนำนักวิจัยรุ่นใหม่รุ่น ยังของเราขึ้นมาทดแทนรุ่นเก่าๆเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นนะ เพราะทำงานวิจัยเนี่ยนะครับ ทำนี่ต้องทำอย่างต่อเนื่องนะฮะ อย่าไปเปลี่ยนนะครับไม่นั้นเราจะหาคนที่เชี่ยวชาญยากเนี่ย เมื่อก่อน ผมยกตัวอย่างให้กันนะเหมือนสมมติทางการเกษตรถ้าเมื่อก่อนใครบอกว่าไปเรื่องข้าวโพดก็ต้องอาจารย์ อะไร วิรศักดิ์หรืออะไรพวกนี้ยกตัวอย่าง หรือจะไปเรื่องลุ่มน้ำต้อง องคมนตรีดร.เกษม หรืออย่างผมก็ได้ไปป่าชายเลนต้องอาจารย์สนิทคือเราต้องทำให้มัน สุดๆของเราให้มันเชี่ยวชาญ และสามารถเราจะทำรวมกันได้เนี่ย นะเชี่ยวชาญคนละเรื่องละเรื่องและทำรวมกันได้ มันจะเป็นงานวิจัยที่สมบูรณ์แบบเป็นงานวิจัยที่บูรณาการ และงานวิจัยพวกนี้สำคัญเมื่อเราได้แล้วเราต้องเอาไปทำแผนในการปฏิบัติ ในการ implement ที่จะเสนอรัฐบาลในพวกนี้ นะครับก็อยากจะฝากพวกเรานะลองไปคุยกันในพื้นที่ ที่อยู่ ด้วยกันก็ลองไปคุยว่าพื้นที่ของเรามีปัญหาอะไรภาคอีสานมีปัญหาเรื่องน้ำลองไปทำกันให้มันครบ ตั้งแต่น้ำกับพืชน้ำกับดินน้ำกับต้นไม้น้ำกับเอามัน management ยังไงให้จบนะครับเพราะฉะนั้นผมคงใช้เวลาพอสมควรนะก็อยากจะกราบขอบพระคุณนะ ท่านวิภารัตน์นะครับที่ท่านส่งเสริมสนับสนุนในสิ่งที่ถูกต้องก็คือสร้างนักวิจัยรุ่นใหม่ขึ้นมา ให้เขียนโครงการวิจัยที่ตอบสนองกับประเทศชาติให้เขียนโครงการวิจัยตั้งโจทย์ตอบสนองกับชุมชน ตอบสนองกับพื้นที่ตอบสนองกับอเจนดาต่างๆที่เป็นความสำคัญเป็นปัจจัยเป็นปัญหาของประเทศชาติ ต้องขอบคุณทางดร.วิจารณ์นะที่ได้รับภาระอันนี้ในการที่จะมาอบรมพวกเรา นะครับผมคิดว่าครั้งนี้ถึงจะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับและสุดท้ายที่สุดผมคิดว่าผลพวงอันนี้เนี่ย จะทำให้พวกกับผมให้ผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆเนี่ย พออ่านแล้วเนี่ย จากพวกเราเนี่ย ใช่เลย ให้งบประมาณได้เลยนะครับ นั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องการและสุดท้ายก็คือเราก็ไปประเมินตัวเอง ว่างานวิจัยเราเนี่ยจะต้องไป ใช้ประโยชน์ยังไงนะแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือขอให้เราทำในสิ่งที่เราเชี่ยวชาญจริงๆนะครับแล้วก็ต่อยอดให้ถึงสุดๆไปเลย ภาษามวยก็เรียกว่าต่อยให้สุดหมัด อย่าไปเย็บเย็บเย็บอยู่ เย็บเย็บอยู่ก็แพ้ทุกที เพราะฉะนั้นต้องต่อยให้สุดหมัดทำอะไรต้องให้สุด นะครับทำเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ ทำคนเดียวไม่ได้ครับ มันต้องทำหลายๆคนมันก็มีความเชื่อมโยงกันหมดเนี่ย ทำเรื่องน้ำต้องทำตั้งแต่ชายฝั่งยันยอดเขา ผู้เชี่ยวชาญแต่ละคนต่างกันต้องมาทำร่วมกันเพราะฉะนั้นทำคนเดียวไม่ได้โดยเฉพาะสิ่งแวดล้อมเนี่ยเรื่องสำคัญอย่างมากเพราะนั้นต้องจับกลุ่มรวมกันทำนะครับ ผมคิดว่า ประสบการณ์ผมนะแล้วก็เมื่อกี้ผมก็ เรียนท่าน วิภารัตน์ไปว่า บางอย่างเนี่ยงานวิจัยเราข้อมูลเราพร้อมนะครับ แต่ว่าเวลาลงไปสู่แผนปฏิบัติเนี่ยหน่วยงานที่เขารับผิดชอบเนี่ยไม่เอาจริงเอาจังนะ ผมว่าเราทำงานวิจัยพอสมควรแหละ โดยเฉพาะในเรื่อง PM 2.5 เนี่ยผมว่าพวกเราทำภาคเหนือ ต้องให้มหาลัยเชียงใหม่ภาคอีสานรู้สึกมหาลัยขอนแก่นภาคกลางให้มหาลัยเกษตรภาคใต้ให้มหาลัยสงขลานครินทร์ทำงานวิจัยหมดเรารู้หมดว่า PM 2.5 มาจากไหนจากไหนเมื่อไรเท่าไร แต่ว่าแผนปฏิบัติในการที่จะไป ให้มันเกิด ผลอย่างเป็นรูปธรรมนี่ยังยากเพราะนั้นลองไปวิจัยหน่อยได้ไหมว่าทำไมมันถึงมันติดตรงไหนแผนปฏิบัติครับก็คงจะ ขอแค่นี้ฮะเดี๋ยวผมต้องเดินข้ามสะพานลอยไปฝั่งนู้น ก็ต้องขอบพระคุณนะฮะพวกเราทุกคนก็ขอให้พวกเราประสบความสำเร็จนะครับและอยากให้เป็นนักวิจัยที่เก่งๆทุกคนแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญต่อไปอนาคตและเป็นที่พึ่งของสภาวิจัยเป็นที่พึ่งของชาติและสิ่งสำคัญก็เราทุกคนก็เป็นครูบาอาจารย์ก็ไปสร้างพัฒนา นิสิตของเราให้เป็นคนที่เก่งและก็เป็นนักวิจัยที่ดีขอบพระคุณมากครับคุณครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดรสนิทอยู่บนเวทีก่อนนะคะ อาจารย์ขาขอเรียนเชิญอยู่บนเวทีก่อนนะคะรับมอบของที่ระลึกจาก